สวัสดีครับ อยู่กันแบบฝนตกนะครับ เพิ่งพาพลายเอกสิทธิ์ไปอาบน้ำมานะครับ ตอนนี้ก็กินอ้อยนะฮะ หนาว หนาวฮะ แต่ช้างรู้สึกว่ายังไม่ค่อยหนาว แต่คนนี่แหละหนาวนะครับ เก็บอะเก็บ เก็บไป เก็บแล้วเก็บ เก็บไปเก็บ เดี๋ยวเราจะให้ไปกินที่ที่พักของเขานะ เก็บอ่ะ เก็บเร็ว เก็บ เก็บดิเก็บ เก็บไปเก็บ เก็บแล้วเก็บอ่ะเก็บเอาเออเก็บอ่ะเก็บอ่ะเนี่ยเออเก็บอ่ะ เก็บอ่ะเก็บเก็บนี่ฮะ เขาจะเก็บเก็บเก็บดิเก็บบน เก็บอ่ะเก็บใส่งามาเร็ว เก็บมาเก็บเก็บอ่ะเก็บ เก็บโอเคมา มาเนี่ย ไป ไปเฮ้ยแน่ ไปไปทางนู้นเข้าใจผิด ไปเฮ้ย นึกว่าจะให้ไปที่อื่นไปเฮ้ย นะครับ ไปเฮ้ย อืมแฉะมากนะครับ โอ้ยโอ้ยไปได้บ่นี่ ฮะ ไป อืม หนาวก็หนาว ไปโอ้ย มาหมุนมา มามาหมุนมา มาไปแล้วไปที่มัดนะครับ ไปที่อยู่ ขวานถั่วก็ยังไม่มาเมื่อคืนก็ มานี่มามามา มาเร็วมามานี่มามา โอ้ย นะฮะ นี่ อึก็เยอะนะครับตอนนี้ กินอ้อย อันนี้อ้อยจาก เอฟ ซี นะครับ แบ่งไว้ให้พี่เอกสิทธิ์สี่สิบมัดนะครับ วันนี้ขอคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่าไม่อัปเดตเพราะพลายเอกสิทธิ์นะครับ ดูดิ รูปหล่อ งายาวนะครับอ้วน นะครับเจ้าเนื้อแล้วนะครับ แข้งขาใหญ่ขึ้นนะฮะหน้าเต็มขึ้นนะครับ โอ้ยงาก็ชนกันเลย งาก็ชนกันอีกแล้วนะครับ เดือนหน้านะฮะถึง กำหนดเวลานะครับ ตกมันนะครับ ก็ตอนนี้กำลังวางแผนกันอยู่นะครับว่า จะอยู่ที่ไหนอย่างไร นะครับ เพราะที่บ้านก็ยังไม่พร้อมนะเพราะว่าข้าวยังไม่ได้เกี่ยว โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พลายเอกสิทธิ์ด้วยนะ นะครับสวัสดีครับ